ตอนทำข้าวราดถั่วเน่า
ชินจังแล้วเจอกันนะ เจอกันพรุ่งนี้นะบ๊ายบาย ชินจัง ชินจังเองเหรอ อ้าว อ้าวแต่เป็นอะไรไปลูก ชินจังบาดเจ็บอะไรเหรอลูกฮะ
ท้องมันท้องมัน
ฮะท้องมันเป็นอะไรเหรอ
ท้องมันหิวข้าวมันร้องหิวข้าว โอ้ย
จริงๆเลยนะทำให้ตกอกตกใจหมดแล้วจริงๆนะพอกลับมาจากข้างนอกเนี่ยอย่างแรกที่พูดละควรจะพูดว่าอะไรฮะ
อาหารเย็นวันนี้มีอะไรกินมั่งพี่ซาเอะ
นี่ลูกถ้ากลับมาจากข้างนอกกันนะจะต้องพูดว่ากลับมาแล้วครับใช่ไหม จะต้องพูดกี่ครั้งถึงจะรู้เรื่อง
อีก10 ครั้ง
ถ้าพูดกลับมาจากข้างนอกแล้วพูดว่ากลับมาแล้ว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  โอ้ยเหนื่อย
คูณอีก100,000 ครั้ง
เฮ้ย
โอ้ยจะตายอยู่แล้ว
ตายสักระยะก็ดีเหมือนกันนะ
จะตายอยู่แล้วจริงๆนะแม่ครับของว่างอ่ะ
ของว่างกินไม่ได้เดี๋ยวก็กินข้าวเย็นไม่ได้อีกหรอกใช่ไหม
ท้องหิวมากเลยท้องร้องจอกจอกแล้วท้องหิวมากเลยท้องร้องจอกจอกแล้วท้องหิวมากเลยท้องร้องจอกจอกแล้วจะตายอยู่แล้วตายแล้วหิวข้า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 ว
เฮ้ยหนวกหูจริงๆ
ก็มันหิวข้าวจริงๆนี่แม่จ๋า
ก็แม่ถึงกำลังเตรียมข้าวเย็นอยู่อย่างเงี้ยไม่เห็นหรือไงฮะ
งั้นแม่ก็รีบทำเร็วๆเข้าจี
งั้นลูกก็อยู่เงียบๆสิอย่ามาชวนแม่คุย ค่ะ รอเดี๋ยวนะคะ อ้าวสวัสดีค่ะ
นี่คุณนายรู้เรื่องหรือเปล่าคะบ้านที่ปลูกใหม่ที่บล็อก4นั่นนะมีคนย้ายเข้ามาอยู่ใหม่แล้วนะคะ
ตายคฤหาสน์หลังนั้นน่ะเหรอคะ
นี่แล้วก็นะคะเห็นคนข้าวของไม่ว่าจะเป็นเปียโนราคาแพงเครื่องเรือนต่างประเทศเต็มไปหมดแล้วค่ะเห็นว่ารวยมาก
จริงเหรอคะเนี่ยโอ้โหเป็นใครกันคะเนี่ยอยากรู้จักจังเลยนะคะ
เรื่องนั้นน่ะได้ยินมาว่าเป็นภรรยาของคุณนากะตอนไปเจอกันที่ขายของลดราคานะคะดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศอะไรเนี่ย
ของลดราคามาเหรอคะเนี่ย
โอ้ยก็ใช่นะสิคะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่คะไม่รู้เลย
โอ้ยหิว ช็อกโกบิ แฮ่ อะ
ก็บอกแล้วไงว่ากินของว่างไม่ได้ทำไมฟังแล้วก็ข้าวเย็นน่ะจะไม่ได้กินหรอกนะชินจัง
โอ้ยแต่ว่ามันหิวอะอยากกินอะไรหน่อยอะ
<laughs>
ค่ะ ถั่วเน่ากับข้าวเนี่ยไม่ใช่ของว่างนี่ ถั่วเน่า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 อุ๊ย ใช่แล้ว รู้แล้ว นี่ ออกมาออกมาออกมาเร็วๆถั่วเน่าออกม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 า ฮะ อ้าว โถ่เอ้ยไม่ได้แกะออกอ้าว ออกมาออกมาคุณถั่วเน่าออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมาคุณถั่วเน่าออกมาออกมา ออกยากนี่ โอ้โห โอ้ โหปีศาจแมงมุม โอ้ยไม่ใช่เวลาจะมาเล่นอย่างนี้นะนวดนวดนวดคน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 นะคนนะคนนะคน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 นะคนนะคนหัวหอมต้มไม่เอาแต่ว่าหัวหอมในถั่วเน่าชอบชอบเน่าชอบอาดันดันดันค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 น คนนะคนนะคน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  คนนะคนนะคนคนนะคนนะคน นี่หัวหอมหัวหอมหัวหอม อะ ใช่หัวหอมฉับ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 หัวหอมใส่อย่างนี้เลยฉับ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  อย่างนี้ก็ใช้ได้เลย ที่เหลือก็ ใส่นี่ลงไป อึด เอ้ยเอ้ยเหนียวเหนียว อ่ะ นี่กรรไกรตัด อ้าว คนก่อนคนคนนะคนนะคนหนืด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  เสร็จแล้วนี่ ลาดไป โอ้โห เสร็จแล้วน่ากินจังเลยฮ่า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  อุ้ยตายแล้วคงต้องไปแล้วนะคะต้องไปเตรียมอาหารเย็นค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะคุณนายค่ะ
อะค่ะ อุ้ยตายแย่แล้วล่ะ ขอโทษนะจ๊ะชินจังคุณป้าคนนั้นเขาชอบคุยซะนานเลยล่ะจ้ะอะ อืม อืมข้าวราดถั่วเน่าฮะเป็นไปไม่ได้ทำเองคนเดียวเหรอเนี่ย แถมใส่หัวหอมลงไปด้วยหัวหอมเนี่ยก็ตัดใส่เองเหรอจ้าลูก โอ้ยเก่งมากเลยชินจังเพิ่งจะเห็นเป็นครั้งแรกนะเนี่ย
ผมเก่งมากเลยล่ะแม่ครับแต่ว่าผมกลายเป็นมนุษย์แมงมุมไปแล้ว
อะอุ๊ย โอ้ยแต่ว่าไปแล้วมีใยแมงมุมเต็มไปหมด
อืมอืมอืมฮะข้าวราดถั่วเน่าอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิคะทำกินเองคนเดียวเลยนะคะเก่งมากเลยล่ะค่ะลูกเราเนี่ย
งั้นเหรอ ชินสุเกะทำอะไรกินเองเป็นแล้วสินะข้าวราดถั่วเน่าอร่อยหรือเปล่านะฮะ อ่ะ ขอเติมหน่อยเลยนะ มาขอเติมหน่อย
นะพ่อครับถ้ากินหมดนั้นไม่ได้นะพ่อนะ
นี่ค่ะ
อืม อืมอืม
เออข้าวราดแกงกะหรี่เนี่ยชอบกินมากกว่าข้าวถั่วเน่าอีกอยากจะกินแต่กินไม่ไหวแล้วอิ่มเอือก จบ ตอนฉันชื่อเอ็มพิสึชินจัง ฉันชื่อชินจังเป็นเด็กดีไม่ใช่เป็นแต่คอยแกล้งคนเขานะอังไอ เร็วๆเข้าดิชิโร่ อ๋อ อุ๊ยเสียงอะไร เนาะ
ไม่ได้ อย่างนี้คงผ่านไม่ได้แน่ๆเลย
กำลังทำอะไรอยู่เหรอ
ฮะ
ครับครับครับ
เฮ้ย
ฮัลโหลอ้าวโธ่ ไงครับพี่สาวระหว่างหมูย่างกับปลาหมึกย่างเนี่ยชอบกินอันไหนมากกว่าครับ
นี่ขอโทษนะแต่ฉันไม่ค่อยจะว่างมาเล่นกับเด็กหรอกนะ
ผมชื่อโนฮาระชิโนสุเกะอายุ5 ขวบครับ
ฉันไม่ว่างจะเล่นกับโนฮาระชิโนสุเกะอายุ5 ขวบหรอกนะ
แล้วกับชีโร่ตัวนี้อ่ะ
กับหมาก็ไม่ได้
จริงๆเลยเอาแต่ใจตัวเองจริงๆ
นี่หนูฉันน่ะกำลังทำงานอยู่นะตอนนี้ยุ่งมากเลยด้วย
ทำงานเหรอทำงานเนี่ยต้องทำที่บริษัทนะไม่ใช่ที่บ้าน
ขอโทษด้วยนะแต่ในโลกนี้ก็มีบางคนที่เขาทำงานอยู่ที่บ้านเหมือนกันนั่นแหละนะรู้ไหม
เหรอเหรอเหรอถ้างั้นผมก็จะช่วยทำงานของพี่สาวให้ด้วยก็แล้วกันเอาไหมจ๊ะ ขอโทษที่รบกวนครับ
นี่หนู
มาซึโมโตะ
เออเราไหวยังอายุ16 ปีอุ้ย
พี่สาวครับ ถ้าทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไม่มีใครเข้ามาขอนะ
นี่ เอ้ยไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องของชาวบ้านหรอกนะนอกจากนี้ฉันก็ไม่เคยคิดจะแต่งงานกับใครเขาด้วย
โอ้ไม่แต่งงานแล้วจะทำยังไงเหรอ
ฉันก็จะเป็นนักเขียนบทที่มีชื่อเสียงและได้รับการขนานนามว่าเป็นมุคิดะนิคิโกะคนที่สองนะสิ
จะเที่ยวขี้ด่าเป็นนักขี้เลยเหรอ
มุคิดะนักคิโกะเป็นนักเขียนบทที่มีชื่อเสียงที่เสียชีวิตจากการตกเครื่องบินที่ไต้หวันนะรู้ไหม
โถ่ แล้วพี่สาวก็ยังอยากจะเจอเรื่องตกเครื่องบินกับเขามั่งเหรอ
โอ้ ชีวิตของฉันอาจจะเป็นอย่างนั้นไปก็ได้นะ
โอ้โหพี่สาวเนี่ยเป็นคนที่คิดอะไรในทางร้ายจริงๆมีเรื่องกุ้มใจอะไรอยู่หรอ
ก็มีคนเคยบอกฉันอย่างนั้นอยู่บ่อยๆอ่ะ ไม่มี ถึงมีฉันก็ไม่คุยกับเด็กๆหรอกนะ
งั้นคุยกับชีโร่มะ
กับหมาฉันก็ไม่คุย อ่ะนี่ไม่ใช่เวลาจะมาเสียเวลากับเรื่องไร้สาระนะ
เนี่ยเหรอทำงานอะ
ใช่
ดูท่าทางน่าหนุกนะ ให้ผมช่วยมั่งเอามานี่ไงนี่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 
อ๋อ อุ๊ย นี่ฉันกำลังตั้งใจจะทำงานอยู่นะ
ทำงานอะไรเหรอ
ฉันกำลังเขียนแผนสำหรับรายการใหม่นะสิถึงจะอธิบายไปเธอก็คงไม่เข้าใจอยู่ดีแล้วนะเอาเป็นว่าฉันกำลังคิดเรื่องรายการโทรทัศน์ใหม่แล้วก็จะไปถามว่าเป็นยังไงบ้างคะน่ะรู้ไหม
เหรองั้นก็คงจะต้องคำนึงถึงจำนวนคนดูว่าจะมีคนดูสักเท่าไหร่สิ
รู้เรื่องดีนี่มือสมัครเล่นระยะหลังๆเนี่ยนะ หืม หรือว่าบางทีอันนี้ ฮะ
นี่แน่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
อะ
นี่มันเป็นหนังสือแผนการที่สำคัญมากเลยนะโถ่เอ้ยทำไมทำอย่างนี้
โอ้ยผมนึกว่าเป็นของที่ทิ้งแล้วว่ะ
ฮะ นี่เธอเมื่อไหร่จะกลับสักทีแล้ว
จริงด้วยนะเมื่อไหร่ดีอ่ะ
เดี๋ยวนี้เลยสินะเอาไปเลยนะได้เวลาแล้วนี่
อะ
ฮะ
ว้าว ว้าว โอ้มาแล้วครับครับคุณทาง action ยอดไปเลย
โอ้ชีวิตของฉันน่ะมันเป็นอย่างนี้เรื่อยเลยนะ
โถ่จบซะแล้ว
ฮะเรื่องนั้นมันจบแล้วเธอก็กลับบ้านไปได้แล้วสนะตอนนี้
สินค้าใหม่
ช็อกโกคอฟสินค้าออกใหม่นะคะ
โอ้
ความหวานของช็อกโกแลตกับความอร่อยของบะหมี่เข้ากันได้อย่างดี
ยช็อกโกครับ อุ้ย น่ากินหิวข้าวมากเลย ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่รู้จะมีแรงเดินกลับบ้านเองหรือเปล่าอาจจะหิวตายสักกลางทางก็ได้นะจ๊ะพี่สาวจ๋า
ถ้ากินนั่นเสร็จแล้วน่ะเธอก็รีบกลับบ้านไปเลยนะ
ครับ
จริงๆเลยอุตส่าห์ตั้งใจจะเก็บไว้กินตอนกลางคืนแท้ๆแต่โชคร้ายตลอดเวลาเลยนะเราเนี่ย แย่จริงๆเลย
ฮ่า พี่สาวครับสบายใจเถอะนะครับ
ฉันไม่หรอก
ผมจะทำเรื่องดีๆให้เองนะ
ฮะ
นี่
ฮะ
พี่ดูนะ
ฮะ
นี่ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เออ
ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตา
ฮะ ฮะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้อย่างนี้นี่เองเหรอเนี่ย
หางยาวเพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหรอ
<laughs>
นั้นวันหลังมาเที่ยวใหม่นะ
เออไม่ต้องมาก็ได้
น่าไม่ต้องเกรงใจก็ได้นะสวัสดีครับพี่สาว
เอ้ยต้องพูดเวลาก่อนต่างหากแล้ว เอ้ยตายแล้วเราเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์จริงๆเลยนะ เออไม่ได้เลย คิดอะไรดีๆไม่ออกเลย อย่างว่าแล้วนะ เราอาจจะไม่มีพรสวรรค์ก็ได้
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้าง
ไม่ เป็นเพราะว่าวันเนี้ยเราถูกเด็กนั้นมาคอยก่อกวนต่างหากเล่าถ้าอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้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 นี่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 
ต่อมาอีกหลายวัน โอ้โห นี่นะนี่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 ฮะ
ชินจัง มีรายการใหม่ที่เริ่มตั้งแต่วันนี้ล่ะ ชื่อเอ็มพิสึชินจังด้วยนะ
ฮะทำไมชื่อเดียวกับผมเลยอ่ะ
ลองเปิดดูมา
แน่จะช่วยกินของว่างให้หรือเปล่าล่ะ ฮ่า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  ไม่ต้องทำหน้างอเวลาอาหารว่างแล้วยังไม่รีบเอาออกมาอีกเร็วๆเข้าเด้เอามากินหน่อยเออ
ที่จะดูรายการอย่างเงี้ยไม่ไหวหรอกนะ
แต่ผมว่ามันสนุกมากเลยนะแม่นะ
แม่บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิจริงๆเลยจะมีเด็กอย่างนี้ได้ยังไงแล้วพูดจาไม่ดี
ช่วยกินให้เปล่าเลยอย่าช้าเด้เร็วเร็วเด้เนี่ยเนี่ยเด้เร็วๆเข้าเด้
นี่โลกไม่ต้องไปพูดเลียนแบบอย่างนี้นะ
รีบเอาหนมออกมาเร็วๆเข้าเด้
นี่โลก
จบ